สรุปแล้วชายร่างใหญ่สวมชุดสีดำในหนัง Superman เขาคือใคร มึงเป็นใคร โดยชายร่างใหญ่ในชุดสีดำที่สามารถซัดกับ Superman ได้อย่างสูสีนี้ มีคนคาดเดากันครับว่าเขาอาจจะเป็น Superman อีกคนหนึ่ง โดยเมื่อดูจากสัญลักษณ์ตัวยูบนหน้าอก พร้อมกับภาพของเล่นที่ถูกเปิดเผยออกมา ระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าเขาคือ ultraman ซึ่ง ultraman ใน comic เนี่ยเขาคือ Superman ในอีกจักรวาลหนึ่งที่เป็นโลกกลับด้านครับทำให้ Superman ในจักรวาลนี้เป็นคนชั่วร้ายสุดๆ ซึ่งก็มีแฟนๆจำนวนหนึ่งคาดหวังด้วยนะว่าอยากให้เฮนรี่คาวิลคือ ultraman แต่ถ้าไม่ใช่ Superman จากจักรวาลอื่น ก็มีคนเดาว่าชายในชุดดำนี้ น่าจะเป็นร่างโคลนของ Superman ที่เล็กซ์ลูเทอร์สร้างขึ้นมานั่นแหละ ซึ่งร่างโคลนนี้มีคนเดาว่าอาจจะเป็นบีซาโร่ครับ เป็นร่างก๊อปปี้ที่บิดเบี้ยวของ Superman ที่แม้จะมีพละกำลังมหาศาล แต่กลับมีสติปัญญาต่ำ แถมมีพลังขั้วตรงข้ามกับพี่ซุปด้วยคือบีซาโร่เขาจะมีดวงตาเยือกแข็งและลมหายใจความร้อน ต่างกับ Superman ที่จะมีดวงตาความร้อน และลมหายใจความเย็น ซึ่ง ultraman ในตัวอย่างเนี่ยมันยิงลำแสงความร้อนได้ด้วยนะ แปลว่านี่ไม่ใช่บีซาโร่เหรอ ซึ่งทางเดียวที่จะรู้ก็คือต้องไปพิสูจน์กันในโรงครับ และเพื่อให้สมจริงเหมาะกับยุคใหม่ของ ดี ซี ต้องไม่พลาดดูใน IMAX เพราะเขาถ่ายทำเพื่อระบบนี้โดยเฉพาะแบบทั้งเรื่อง งานภาพและเสียงจัดเต็มเหมือนเราอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ของเหล่าฮีโร่เลย ฉะนั้นห้ามพลาดกับ Superman สิบ กรกฎาคมนี้ในโรง IMAX Major ครับ